สมัยนั้นถ้าสำหรับคุณอรัญญานามวงศ์แล้ว มีตำแหน่งเป็น รองนางสาวไทยนะครับเรื่อง ชุดว่ายน้ำ ชุดบิกินี่ก็จะเป็นเรื่องปกติของเธอนะครับเพราะว่าผ่านการใส่มาแล้วทั้งนั้นนะครับ แต่เมื่อเธอแสดงหนังนะครับเรื่องแรกในปี2011นะครับ ก็ต้องรักษาภาพพจน์นะครับก็คือทั้งผู้สร้างผู้กำกับ ก็รักษาภาพพจน์เกี่ยวกับเรื่องใส่ชุดว่ายน้ำเพราะว่าเกรงจะกระทบคนดูในต่างจังหวัดนะครับที่บางทียังไม่ยอมรับในจุดนั้น มาดูหนังที่เห็นคุณอรัญญาใส่ชุดว่ายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นชุดแบบไหนนะครับเรื่องแรกๆนะครับ นี่ขนาดเรื่องเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์ ที่มีชายทะเลเยอะนะครับชุดของคุณอรัญญา ก็ยังไม่มีชุดว่ายน้ำสักชุดให้เห็นนะครับเวลาอยู่ในชายทะเลกับคุณสมบัติเมธานีอย่างมากก็จะเป็น ชุดในลักษณะนี้นี่เป็นหนังของวังละโวนะครับ เรื่องเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์ซึ่งออกฉายเมื่อวันที่14เดือนกุมภาพันธ์ ปี2012แต่พอมาถึงหนังของคุณสนานคราประยูรนะครับในปี2513เรื่องแม่ปิง ออกฉายเมื่อวันที่31กรกฎาคม ปี2013ก็จะเห็นคุณอรัญญาใส่ชุดบิกินี่หรือว่าชุดว่ายน้ำ ชุดแบบนี้นะครับอยู่เพียงสั้นๆนะครับเป็นการลองชุดเพื่อให้คุณ ชฎาพรวชิรปราณีผู้ชายที่อยู่ด้านหลังก็คือคุณสุวินสว่างรัตน์นะครับดูหุ่นเพื่อที่จะคล้ายๆว่าเหมือนจะ ชักนำเธอ ไปหาพวกเศรษฐีนะครับก็เลยต้องให้ใส่ชุดว่ายน้ำและทั้งเรื่องนะครับก็จะมีใส่ชุดบิกินี่ว่ายน้ำอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปว่ายน้ำด้วยนะครับ ฉะนั้นเรื่องที่เห็นคุณอรัญญาใส่ชุดบิกินี่นะครับ เหมือนจะว่ายน้ำก็คือเรื่องแม่ปิงนะครับปี2013แล้วก็มาถึงหนังของวังละโวในปี2013อีกเช่นเดียวกันนะครับคู่กับคุณชัยยาสุริยันเรื่องฟ้าคะนอง ออกฉายเมื่อวันที่30ตุลาคมปี2013ก็จะมีคุณอรัญญานะครับอยู่ในชุด เรียกว่าชุดว่ายน้ำแต่ว่ามีเสื้อคลุม ก็ที่เห็นเป็นชุดว่ายน้ำก็จะมีเห็นอยู่สั้นๆแค่นี้แหละครับ แล้วก็นี่คุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับก็จะปลุกปล้ำเธอนะครับ ก็ยังมีเสื้อคลุมอยู่นะครับก็ยังเซฟอยู่นะครับไม่ไปประเจิดประเจ้อ นะครับนี่ครับคุณสุรสิทธิ์แต่ว่า นี่ครับคุณวิไลวรรณนี่ แสดงเป็น คู่รักกับคุณสุรสิทธิ์หึงหวงครับ แล้วก็ใช้ปืนยิงคุณสุรสิทธิ์นะครับหนังเกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อด้วยนะครับก็ยิงเสร็จก็ เสียใจนะครับ นี่ คุณวิไลวรรณวัฒนพานิชอดีตนางเอกเก่านะครับ ก็เป็น เรื่องที่สองแล้วนะครับที่เห็นคุณอรัญญานั้น ใส่ชุดว่ายน้ำนะครับแต่ว่า ก็ยังมีเสื้อคลุมอยู่นะครับ แล้วฉากจบของเรื่องนะครับก็เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นฉากที่อยู่ในเรือยางแล้วก็นอนร้องเพลง กับพระเอกของเรื่องคุณชัยยาสุริยัน เรื่องนี้คุณชัยยาเล่นเป็น2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งจะมีหนวดมีเครา เขาก็ให้จับคู่กับคุณภาวนาชนะจิตนางเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องนะครับ ก็เป็นอันว่าหนังที่เราเห็นคุณอรัญญานามวงศ์แสดงมาตั้งแต่ปี 2011 เรื่อยมาจนถึงปี 2013 นะครับจะมีอยู่ที่คุณอรัญญาใส่ชุดว่ายน้ำก็อยู่แค่2เรื่องนะครับหลังจากนั้นปี 2014 เรื่อยมานะครับท่านเคยเห็นคุณอรัญญานามวงศ์ใส่ชุดว่ายน้ำ ในหนังเรื่องอะไรอีกบ้างครับ